บรรยากาศดีดี มันบ่สำคัญว่าต้องเป็นเทศกาล แค่ว่าเราว่างงาน เราก็มาสังสรรค์กันได้ตามทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ล่ะครับ คือบรรยากาศความเหนียวแน่นของสายเลือดลูกข้าวเหนียว บรรยากาศดีดีแบบนี้ มันหาได้อยู่ที่บ้านเราหลังจากเทศกาลปีใหม่ได้ผ่านไป
มาครับนี่ครับ ปีนี้
คนที่หยุดงานแวะมาบ้านก็ต้องกลับไปทำงานทำตามหน้าที่ของเจ้าของ
หยุดงาน ปลาเลี้ยงไว้ใต้เตียง
ส่วนทางบ้านเราก็ยังคือเก่าล่ะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ เด็กเล็กเด็กน้อยก็ยังอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ฮอดยามบ่ายยามเที่ยง จับกลุ่มซุมแซวกินข้าวเที่ยงนำกัน ม่วนซื่น นี่ล่ะครับ คือเสน่ห์คือเอกลักษณ์ทางอีสานบ้านเรา อยากกินไก่ก็ไปจับไก่มา อยากกินปลา ก็เอาแหมาหว่าน ปลูกผักไว้กินเอง ปลูกเครื่องเทศสมุนไพรไว้ปรุงอาหาร บ่ต้องไปซื้อเขากินให้มันยุ่งยาก บรรยากาศตอนเช้าในมื้อนี้ มีกองไฟอุ่นอุ่นกับเบียร์เย็นเย็นนี่ก็สุขใจแล้ว เว้าแล้ววัยรุ่นผงชูรสก็ขออนุญาตแก้จักโบกก่อน
ผู้เฒ่าเพิ่นก็กำลังนั่ง เผาปลาอยู่ครับทางนั้น แก้ก่อน
ไล่เลือดขับลมปานแก้หนาว แต่ว่าเสื้อนี่ขออนุญาตหลายมีแต่ขี้ตมเต็มเสื้อ ถึงเสื้อสิเปื้อนแต่ก็บ่เป็นหยัง
มื้อนี้มาส่งคนงาน
เด้ เราได้มาปลานิลโตบักใหญ่
เจ้าของนาครับเสื้อส้มๆครับ
เฒ่าสามเฒ่านั่งเว้าคุยกันตามประสา แต่ผมก็สิรับหน้าที่เป็นพ่อครัวเฝ้าปิ้งปลา แล้วต้มปลาของเราก็สุกได้ที่ ปลาปิ้งไว้นี่ก่อน ไปซดต้มปลาร้อนร้อนแล้วค่อยมาเบิ่งปิ้งปลาต่อ เมื่อทุกอย่างเสร็จพร้อมกันเรียบร้อย ได้เวลาตั้งวงกินข้าว
ถึกสองแล้ว
บ่แม่นนั่นหมาบักกัน
นั่งคุยเว้านัวหัวม่วนตามประสา
เออหมาบัก
นี่ล่ะครับบรรยากาศบ้านเรา ส่วนวัยรุ่นผงชูรสขออนุญาตเติมน้ำมันคนก่อน สุดท้ายนี้วัยรุ่นผงชูรสก็สิขอลาไปก่อน จั่งใดก็ขอฝากบรรยากาศดีดีแบบนี้ไว้
เดี๋ยวเบิ่งอย่าเบิ่ง หน้ามันคุ้นๆอยู่ว่าบักเข่งมันได้ยินว่าบักเข่ง
เดี๋ยวคลิปหน้าสิหาบรรยากาศดีดีแบบนี้มาฝากใหม่
คุณค่าทางอาหารดีกว่า
สำบายดี
เดี๋ยววะ